น้องปลาอีกบาดนี้เอ็น
บ่ได้
เอ้า
คุ้มเงืองอยู่หั่นเนาะบ่ได้ก็ก็บ่ได้
ปลาแล้วยังสิมาเลี้ยงปลาอีกบ่
แม่นคักแม่นคักนั่นน่ะ
เออเด้อ อืมนั่งคุมงานเองเลยบาดนี้เนาะอ้าโธ่
อืมบ่แม่นนั่งคุมบ่ นั่งคุมหรือบ่คุม
บ่ได้คุมนั่งเบิ่ง
เออนั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง
ว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใดหั้นนะ
บ่เบิ่งว่างานมันสิละเอียดบ่
เออ
เอออ่ะแซวเล่นแซวเล่นเนาะ
โอ้ ยเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าละเอียดบ่ละเอียดนะ
เออเอาว่าบ่ได้เด้
เอ้ ย
อ่ะตัวสูงตัวต่ำเบิ่งกว่าเจ้า
มาเบิ่ง
เนาะฮะ
มาเบิ่งถงเจ้าก้อนมันยังติดถงนะ
โอ้ โห อืมไปพี่น้อยเนาะโห
นี่บ่ออกไปพุ่น
กำลังสิเริ่มอ่าปูกระเบื้องด้านนอก
อ่าตอนนั้นมันเป็นแบบว่า
ตอนนี้กำลัง ใส่ปูน
กระเบื้องหยาบเนาะ
พระเข้ามาเนาะ
มันเป็นกระเบื้องหยาบได้ตัวนี้นะ
อืม
ดูกว่าเสียงเออเนาะ
อ่าตัวนี้อัน
มาเจ้าใครจักโล
ใส่แล้วคุลงเบิดเลยเนาะโห
เดี๋ยวนี้นะไปฮอดห้าสิบโลเลย
จักโล ฮอดเลย
ฮอดแล้วไปติดวานเนี่ยเขามาบ้าน
โอ้
อืม
ผมว่าว่าเฉพาะมันจะอดข้าวมื้อนี้
โดยโหสบายดีเด้อทางพ่อเด้อโด
กินข้าวเช้า
สวัสดี
ย
อืมคันบ่สู้กินข้าวได้นี่เนาะ
ติดกระเบื้องข้างนอกเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อื
คันกินข้าว
เอาว่ากิน
ม
แล้วก่อน
คู่มือคู่มือไปฮอดเจ็ดสิบ
เลย
เออเออเออเด้อเด้อเด้อเอาเด้อเอาเด้อ อืม
ต้องกะโหล
ตัวนี้นี่ติดออกมาแต่บนประตูเนาะ ฮอดประตูแล้วก็แม่นติดตัวอัน
อืม
กะโหลเนาะ
กระเบื้องหยาบ
เพิ่นติดลงอ่าพื้นเลยเนาะตัวนี้
มาลื่นแด่ได้มันสบาย
ลงหลุมเลย หน้าเสา
อันกระเบื้องหยาบนี่มันสิฮอดฮอดบันไดเด้อทางเด้อ แปลว่ามันใกล้ปูนแน่เอาติดไปพร้อมๆกัน
อืม
เอาไปยังว่าจำมือไหนหมู่เอาเขาบ่เอาเด้บ่แล้วยันมันก็ตกมานี่มันก็ได้แล้ว
โอ้แต่ว่าไกลแน่ก็ต้องกอยปูนกอยปูนแล้วก็ตักปูนให้เพิ่นเนาะ ข้างนอกมันสิไวอยู่เด้นี่
เอาออกทำไมบ่หนูมันกว้างเอาหมู่บ่ยังว่าโอ้ยยันเป็นเมา
บ่อนกอยปูนใกล้ๆติดติดจากนี่ไป
อืม
แทก
พี่บ่
<laughs>
ติดจากนี่
เลยโห ทางน้องปลาเพิ่น
เออก็ซ้ำนั้นเออ
อ่าสบายดีป่ะลูกนะลูก
สบายดีค่ะ
เอ้า <laughs> มีหยังก็กิน
ตกใจ
สบายดีค่ะวะ
ไทยกับลาวกับเค็มบ่ธรรมดาว่าสวัสดีจ้าเลยสิ
สบายดีค่ะ เด้ออ่ะสบายดีเด้อทางสาวแก้วเด้อเด้อ
โดยสบายดีสำนักเช่นกัน
เด้อ
อ่า
อ่าอ่ะสบายดีทางพ่อสร้างนำ
อันว่าอัน แบบคือแบบแบบคือบ่ติดแต่แต่ทางนั้นมาบ่สร้างมันจังแบบ
เลย
อันอันนี้แม่นพ่อก็ก็ติดยังไงอยู่อันนี้ก็เอาแล้วมันซื่อ
ว่าเฮา มันจังย่างง่ายได้
เพิ่นอันนี้เด้
แล้ว
เออ
ซื้อได้บาดนี้มานี่ก็ติดอยู่นี่
สาวแก้ว ซื้อกระเบื้องเด้
โอ
บัดนี้ก็สิเปลี่ย้นแบบใดก็ได้
ความซื่อกระเบื้อง
อืมเพิ่นสิเอาแบบก่อน
นะอันนี้มันเอาแล้วซื่อๆโดยเอาตัวอย่างแล้ว
แม่นเอาแบบว่าเวลาเราเปิดประตูมาแล้วให้ร่องกระเบื้องให้มันตรงกันกับข้างนอกสิเด้
แม่นบัดนี้พอมาจับเนี่ยมากายมานี่ปุ๊บได้แล้วตัวนี้ก็เด้งออกพี่เลยก็ได้ติดออกมาพี่
เอ
โอ
เลย
า
เขาจงไว้ได้ได้ว่าสิ
้โดยโดย
เลย
เฉดอยู่พุ่นน่ะเฉดนอกเลยเฉดตีนอยู่พุ่นที่ว่าเหลือ
อืมๆๆ
อันนี้เราก็ถามแบบว่าย้านว่าเอฟ
น้อยเหลือหลายก็ตัดออกนอกเนาะ
ซี เพิ่นอยากรู้หั้นนะ
บ่เข้าใจติบ่
โอ้ย
โดยเพิ่นบ่เข้าใจแบบว่าเอ้าสร้างมา
แม่นแล้ว
เลย
หยังคือมาติดออกแบบนี้หั้นนะ
อ
เพิ่นว่าเอาแล้วขอืงที่ว่าแล้วซื้อซื้อนี่น่ะเพิ่นน่านี่
ม อืม
อืม
วิทย์ตัวนี้นี่วิทย์เขาตัวนี้แล้ว
โอ้ลายตากะโลเพิ่นก็งามแท้เนาะสาวแก้วบ่เลือกเองนี่
เขาก็ติดขึ้นมาพี่เลย
แม่น
โอ้งามงามงาม
ตัวนี้นี่
เบื้องลายลาย
โอ้ที่ที่แรกนะน้องปลาเพิ่นว่าสิเอาคนบ่ดีคือกันแต่ว่ามันเป็นตัวอย่าง
อืม อ
มันบัดืนี้เอ่อมันตัวอย่างมันก็สิบ่รายละเอียดก็สิบ่งามพอปานใดหั้นนะแบบว่า
ม อืม
เออมันบ่เกลี้ยงคือตัวนั้นเนาะ
โดยโดย
ก็เลยเอาเอาลายดอกไม้มันเข้ากันอยู่ว่าซั้น
อืม
ก็ว่าจั่งใดสมัครนำแม่อยู่บ่ลูก
มา
อืมโอ้ตาย
อื มมักคือเสียงจักแบบใดเสียงกะ
หันข้างใส่แล้วมักอะ
มักคักอยู่บ่
คักอยู่
เอ อ
อืม
คันว่าบ่คักก็สิเอาเมือติดเรือนข้อยพู้นแหล้ว
บ่
คิดว่าคำบ่คักนะแม่สิไปเปลี่ยนใหม่บ่แม่นบ่
<laughs> บ่
เมื่อตีเฮือนบ่
บ่นะ มันติดเรือนพู้นแหล้ว
โอ้ข่อยนี่
อืมเว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
งามมาก่อนได้ข่อย
<laughs> ย้านเพิ่นเอาเมือบ่
หาไว้ดีได้ ยันเพิ่นน่ะเมื่อเนาะงามมาก่อนได้ข่อย
เออเว้าหยอกน้องเพิ่นซื่อๆพี่น้องเอ้้ย
โอ เราบ่เอากับปั้นทุบคือตะกี้ได้เนาะไอ้เนาะตะกี้ขอป้าเพิ่นแล้วเพื่อนนี่ก็ปั้นเขียวบ่แล้วสร้างเลยว่ะ
อืม
แล้วแปะแผ่นไหนลงก็ก็ปั้นตุบๆๆๆใส่
โอ้อันนี้ได้เปลี่ยนไม้แล้วได้แล้วบัดนี้ได้ตัวพวกปั้นก็ได้
โอ้ เออ
เออตะกี้ทันได้เปลี่ยนบ่
เลย
โอ้ยจะว่า
เขียนหักเอิ้นเลย
อันนั้นแล้วเอาก็ปั้นก็ก็ได้มันที่ว่าบ่
อืมของแซ่บของแซ่บ
โอ้
อันนั้นนั้นหนึ่งก็ได้นะ
น้องหมวยเอิ้นไปกินส้มกินเมี่ยงกลางเว็นพี่น้องเอ้ย
เลย
อันนี้ก็ได้
อืม
เสิร์ฟมักเรือว่าซั่นเนาะอืม
อืม
ลากสายมาสิก็ได้
มื้อนี้น้องปลาคือใส่ผ้าถุงงามแต่เฮ้ยมื้อนี้เนาะอืมเตอ
เด้อช่างหลัง
คือบ่ใส่ส้มมื้อนี้
ขออันนี้ก่อนจังหน่อย
เพิ่นเอาข้างนอกกันก่อนเนาะทางนี้ก็เหลือแต่เก็บรายละเอียดทางข้าง
ใส่หยังก็งามคือเก่าเนาะน้องปลาเนาะ
เออเอาเลยบาน
เนาะพอสร้างเนาะ เออ
บอกเพิ่นน่ะบ่แม่นยืนคุมงานเด้อว่าสิยืนเบิ่งว่าโอ้งามแท้
คุ้มมาแล้ว
คุมบ่
เอาแล้ว
งามๆเด้อวะนะ
เอ้
เออ
ย
เนาะ
ได้
งามสุดยอดอยู่แล้วนะ
พอสร้างเอ้ยเฮ็ดให้น้องปลางามๆนี่เด้อซั่นน่ะ
สร้างเฮ็ดนี่นะ ก็สิ
งามแล
อืม
พยายามสุด้นี่แหละเนาะ
วก็ทำฝีมือเพิ่นแล้ว
อืมก็เพิ่นเฮ็ด
เลย
ก็สิให้มันเฮ็ดงามคือหน้าตาเจ้าของเพิ่นแน่เพิ่นว่ากันเนาะบ่
โอ้ย
เอ
แม่นสิเฮ็ดแม่น
เออ
อ
เนาะ
วันละว่าก็พอแล้ว
นี่ก็เว้าแล้วซั่นน่ะ
เออ
เออ
บ่เว้าเลยมันยังลืมนี่
เนย
เออ
ที่เราเห็นติดเฮือนน้องปลาว่าจะเฮ็ดหม้องเลี้ยงปลาให้น้องปลาอีกบัดนี้
บ่ได้เปิด
เอ็นคุ้มเงืองอยู่หั่นเนาะ
เอ้า
ปลาแล้วยังสิมาเลี้ยงปลาอีกบ่
บ่ได้อีกเพิ่นก็บ่ได้ แม่นคักแม่นคักนั่นน่ะ
เออเด้อ
ติดแล้วแผ่นเดียวนะ
อืม ยันคือเฮือนสามมุกอะ เฮ็ดไว้ยันบ่มีข่อยเอาน้ำบ่ต้นไม้บ่เฮ็ดต้องร่องไว้เลย <laughs> จงไว้หยังอันนี้วะ
แต่หับประกัน คะแนนบ่นั่นน
ย้านว่าน้ำมัน
เออ
ะ
ไกลหั้นนะ
เออเพิ่นอ้าวฝนตกมาเฮ็ดต้องร่องบ่อนเดียวได้เดียมเช้านะโอ้ยข่อยว่า
แม่นแหละ
อันนี้อันนี้บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นบ่
บ่แลย่องปลานี่ต้องเอาอยู่ดอกเก็บปล่อยปลาอยู่แล้วเนาะ
เออ จักว่า บ่จักว่าเพิ่นอยากได้บ่อนเลี้ยงปลาอยู่บ่จัก
การนอกได้ดอก
แม่นบ่บ่เด้อน้องปลา
บ่ บอกไปบ่
เด้อเอาบ่
เด้อ
เอาบ่
นี่
บ่
บ่ได้
เดี๋ยวเช้าแล้วเอาอันนี้ก่อน
เด้อๆๆอ้ายเด้
เออโดยโดยเอาเลย
แต่ว่า
อๆ
เอาเลย
มักจะสิเฮ็ดวางนี้แหล้วนี่อ่างหมู่อยู่ทางนี้แหล้วเพราะว่าหมู่เลี้ยงปลาเลย
อ่าเลยๆ เนา <laughs>
เออก็ว่ามักก็บ่คิดง่ายๆโลด
คือว่าเรื่องปลาอีกดิ
อ
เอื
ม
อบ่เอาก็บอกเพิ่นแล้วว่ะเออ
อืม
เอาได้เป็นโนเป็นเองนะ
เออได้ได้
อืม
เป็นของเรา
ได้
เออเพิ่นเฮ็ดสุด
เลย
ยังค่อยเอาลงมายังค่อยซื้อปลามาปล่อยแทนเนาะ
ฝีมือเลยน้องปลาเอ้ย
เออ
เออบ่ต้องห่วงพอสร้างเฮานะเพิ่นเฮ็ดสุดฝีมืออยู่แล้วอืมแบบเฮาเฮาติดออกสุดพุ่นเลยบ่หรือว่าจั่งใด
เลย
เอ่อเพราะว่าสิชุดพี่ได้ของมันบ่ถึงชุดพี่ดอกที่นี่มันสิมาเพิ่มอีกบาทหนึงมันชุดน้อยเดียว
ป้าขึ้นแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเนาะ
เสียงดังขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นตัดชะโดหรือว่ากระเบื้อง
เสียงดังฟังชัด เลย
ก็บ่ว่ากันเนาะอืมอืม
อืมนั่งคุมงานเองเลยบัดนี้เนาะป๊าโธ่
อืมบ่แม่นนั่งคุมบ่นั่งคุมหรือบ่คุม
บริคุมนั่งเบิ่ง
เออนั่งเบิ่ง
นั่งเบิ่ง
ว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใดหั้นนะ
บ่เบิ่งว่างานมันสิละเอียดบ่
เออ
เอออ่าแซวเล่นแซวเล่นเนาะ
โอ้ ยเพิ่นบ่รู้ดอกว่าละเอียดบ่ละเอียดนะ
เออเอาว่าบ่ได้เด้
เอ้ ย
อ่ะตัวสูงตัวต่ำเบิ่งกว่าเจ้า เนาะ
เออ
เด้อ
บัดอันอันตัวสุดพุ่นได้ซะบ่ได้ปาดใส่อีกบ่
อ่ะลูกแล้วบัดนี้
เออก็สิได้ได้บางทีบ่เก็บเศษข้างนึงเฮาสิมีดอกบางเทื่อมันสิเศษตัวใดนี่เฮาก็ตัด
อืม โอ้ถ้าถ้ารอบัดตัวมันเศษบ่
อืม
แม่นได้ตัดบัดนี้บาง
เลย
อืมอืม
เทื่อบ่ฮู้ว่าสิเศษจังไดบัดนี้ตัดน้อยเดียวนึง
อืม โดยโดย
อ่าบัดนี้เพิ่นสิเอาข้างนอกแหน่เนาะ
เออตาเบิ่งว่ามันสิเศษแบบใดนะมันคนนี้ติดหลายกว่าผู้นี้เด้
โอ้โดย
เพื่อนเพิ่นก็
เศษ
โดยเพื่อ
สีชมพูอ
แล้วเฮ็ด
สิไปฮอด
องตอง
มาใหม่อีกเออ
พุ่นเนาะ แล้วก็บางทีเศษนั้นมัน
ยังมีอีกน้อยๆนึงนะนี่นะ
ทางอันว่าบันไดอีก
อืม
อืมสิได้มาตัดตัวนี้
เลย
โดยโดย
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังสีอันนั่นออกมาอ่าเด้อเอาเด้อเด้อแซ่บๆเด้อแซ่บๆแซ่บๆอ่าสิเจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ถุงจะไปด้วยมาเบิ่งด้วยนี่
ฮะ
ถุงจะมันถึงมั้ง
มาเบิ่งถงเจ้าก้อนมันยังติดถงนะ
โอ้โอ้โอ้ตายน้องมวยสร้างเฮ็ดแท้นี่เออหัวใจวายตายได้ไหมนี่ในเฮ็ดอ่า
มาเห็นนั่งดิเห็นมันติดถุงเจ้า
อ่ามันมาแต่ไสนี่
มันจะมันลงมาต้นขามซะมาเว้ย
โอ้ย
บ้งอย่างเงี้ยเพิ่นเอิ้นบ้งปีกบ่มวย
โอ้ยเอาอ่อยข่อยแม่สุเจ้าบาดนี่
ข่อยญาติแล้วข่อยยังบ่ออกอ่ะ
อยากคือกัน
อ้า
ข่อยออกมาข่อยเห็นก่อนแล้วข่อยยังบ่ออก
มีแต่โยนถิ่มแล้วดิ
อืมแล้วข่อยโยนถิ่มแล้ว
อ้าสาวบัวเจ้าก็เว้ากับบาปข่อยสิเอาถุงให้ใส่แต่นี่ข่อยก็หาชัวสิได้เก็บเงินชัวสิได้จะซื้อถุงอ๋อ
เอามาพี่มาสิเกี่ยวเมียงมา
เอาญาติเนาะ
ตายเขียวข่อยแม่หัวใจข่อยว่าตายแล้วไปสินะ
มาพี่
โอ้ยยังจับมาให้
อืมเฮ้ยสาวไลเอาดีเด้อสาวไลเอ้ย เอ้ย ทิมแต่ธงใครได้เฮ้ยเนาะไปทิมอุปกรณ์ข่อยเบิดเลยนะกินข่อยอ้าตะหัวใจข่อยเกือบวายตาย
แบบว่ามันตกลงมาแต่เทิงเนี่ยสมมุติข่อยมารถข่อยเห็นเขารออยู่
มากินมั้ย
ป้า
เด้อ่าขอโทษนะสมมุติตะกี้เขาว่าแซวอ่อนหรอกข่อยว่าเออเมียนหยอกสมมุติเนาะหมวยเนาะว่ะ
ตะ ฮะ ป้าจะจะหยอกข่อยเรื่อยเลยเด้อไปสิบ่ยันเจ้าพาข่อยไปห้องหมอประทานหั่นดอก ไอ้ดี มีหยังอะนะ
อืม
กินยัง
กินเมี่ยงกินเมี่ยง
อ้าว
เบิกที่บ่
แซ่บแท้นี่ แซ่บเนาะ
เปิดอันนี้ให้ว่าเราจะ
เบิกที่บ่จ้ะเอ้าอวยมาจ้ะ
เออเอา
อ่ะสบายด
เดี๋ยว
อืม
ี
อ้าหมานเพิ่น
สบายดีเด้ อสบายดีลืมลืม
หัวใจข่อยจนสิว่าตายยังว่าสบายดี
บอกว่าสิสบายดีกันนี่รถ น้องหมวยว่าหยุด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 ว่ะเออ
อืม
เอาเอาช็อตเอาช็อตก่อนมา
เนาะ อุ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช็อตก่อนเถอะนะ
ช้ำดอกอันน่ะอันข่อยตกใจมื้อนั้นนี่กะอ้าวบ่าวทาเด้เฮ็ดอันน่ะมือเพิ่นดึงสายไฟนี่แล้วก็หมุนไปพุ่นเนาะโตซ้ำนี่แหละไปจับแอวแล้วเลยวะ
อืม โดย แล่นห้องติ
น้องปลาท่วงกะ คอข่อยจนแหบ
อืมอืม
ตกใจเด้
อืมบ่บงอันนี้มันเป็นระยะมันเป็นบงปีกเด้สมมุติ
บงปีกเนาะ
แม่น บินแล้วเนาะ ถ้าว่าตัวใหญ่เพิ่นสุดน่ะสิซ้ำอยู่สองนิ้วตัวใหญ่สุด
แม่นแม่น
กินไหมกินไหม
อ้าวๆๆบัดนี้พ่อแม่อ้าวเอิ้นพี่เอิ้นน้องดีกว่านะ
มาแม่
ปลาลูมา
แซ่
มาเด้อพ่อแม่พี่
เด้อกินเมี่ยง
บอยู่บ่อันนี้กิน
น้องเอ้ย
กันเด้อ ลองชิมบ่
เด้อ
อ่าเคยกินอยู่บ่
ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดมาให้กินนี่ฮะ
อ่าน้องมวย
อืม
น้องมวยเพิ่น
ใช่หัวสาเหตุเบิ่งในคลิปครับอันนั้นแม่บัวเด้อ
ตายคือใจผู้งามแท้อีหล่าเนาะเลย
จำอยู่ฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดเบิ่งในคลิปแม่บัวเพิ่นน่ะ
อืมใจดีใจกว้างเนาะอีหล่าเนาะ โอ้ใจบุญใจกุศลเพื่อนพี่น้อยเนาะมาแต่ละเทื่อก็
ห่อนแท้นี่
ปากท้องก็บ่เคยแห้งเคยเหี่ยวเนาะได้กินน้ำตลอดเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อมื้อก่อนนั่นก็แกงหน่อไม้เนาะเราแกงสู่กินก็ได้ มื้อนี้ก็
กับหมกเรือ
เมี่ยงมักเลือ
น้ำบัวใช่
บ้านภาษาพี่น้องฝั่งไทยเขาเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังก็สาหร่าย
อ่าตำตะขัวตะไคร้ กับ
กินหมากหยัง
อ่าหมากกระถิน อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหมากหยังหมากเดือคือกันบ่
อืม
แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิเอิ้นหมากกระถิน
เด้อ กำลังพอดีกินเลยเนาะเด้อไปซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนจักหน่อยหนึ่งพอมีแฮงเว้าเนาะโดย
ตีนบ่งกันนี่บ่
โดย เอาบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องปลาเขามานำสบายดีปะลุงเด้อลูก
สบายดี
อ้าวคือหันข้างใส่สบายดีกะ อ้าวเป็นหยังวะมื้อนี้บ่แม่นผู้บ่าวกับผู้สาวจีบกันได้นี่ อารมณ์บ่จอย เป็นหยังอารมณ์บ่จอย ฮะ
บ่มี
อืมเอาเข้ากล้องเข้ากล้องกินกินกินบัดนี้ โอ้ใส่ผ้าถุงงามแท้เฮ้ยมื้อนี้ เป็นไงเจ็บแขนไหมภายในละ
บ่
ซาแล้ว
ใช่ป่ะ
อืม
บ่ทำบ่เจ็บ
เลย
อ่ะสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
สบายดีเด้
เ
โดยเป็น
อ
ลยสบาย
จังได อ่า
อร่อย
อร่อยอร่อยมาเด้อมาเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
ลองเบิ่งเนาะ
อืมไม่ละกินไหม
กินไหมน้องปลา
อืม
แต่เก่าคือกินดุแท้น้องปลานะ
อืม
หืมเจ้าบ่มักบ่ปะมักเจ้าบ่มักบ่
อืม
แซ่บบ่
ขอบริกินเมียงมึงเลือแต่โดน
บ่
แซ่บอ่ะ
ขอกินสมบักเดือ อ่าล่าสุดอ่าล่าสุดนี่คือเอาเมื่อน้ำร่องมวยบางหนึ่งนี้
อืม
อ่าที่ได้กินตะกี้กับตอนถือผ้าตั้งท้อง
ปลาตัว
น้องบิวแต่น้อยๆพุ่นแต่กินนะ
มาไหมสะบัวเข้ามาไหม
แล้วก็มากินล่าสุดนี่ก็แม่น้องมวยเอาให้ตอนนั้นนะลูกเนาะ
เอามานั่งนะ
บ่บ่
เข้ามานั่ง ย่านนั่นนะ
อ่ะสะบัวจะเห็ดนางง่ายหน่อยนั่น
เอานั่งนี่แหละ บังน้องปลาเพิ่น
อืม อ่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากิน
บอกน้องปลา
ได้มานี่เป็นยัง
ฮู้แล้ว อืม
อืม
ฮะ
อากาศร้อนบ่อยากค่อยออกกล้อง <laughs> สินั่งวางหมูไว้
ไป บ่แม่นน้องปลาเด้อเนาะกินไหมน้องปลานะ
อืมเนาะปลาเนาะ
ลองเบิ่ง อืม
อ่ะหยิบมาฮะ
มาใส่
ไผ่ละเจ้าละ
เอาเจ้าฟ้าแกงยำ
ข่อยบ่ อืมเสียงยำข่อยมันก็กรวบๆแล้ว
เจ้าเว้าหลาย
อืม เจ้าก็เน็บใบข้อเสือนกว่าเน็บยังอยู่ใต้ถุงอืมอืม
ที่บ่
เวลาพอกินขนมเลยกินยำ
อืม
อืมอย่าว่าได้ยินเสียงยำมักเดือกวบกวบนะ
กว่ากว่า
เอา
สมมุติ
กะ
มันจังให้เพิ่นเป็นตาอยากนำติ
ยามกินเนาะ อืม มามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อ
กินน้ำกัน
อืม
ขออนุญาตเอามือเนาะสมมุติเนาะ
แซ่บเนาะ
บ่
แซ่บอ่ะ
คือสมมุติว่าบัด มีผู้ใหญ่ให้เทือนให้สิบ่ได้กินนำบักเดือเนาะสิได้พาแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ฮัน
บ่ฮัน
เลย
เฮ็ดทางไหนจ้ะ
ปลาไว้ต้นหลังบ้านน้อยละเนาะ
เลย
หืม
อืม ให้เป็นอ่าให้มันอยู่หลังบ้านเลยสิเนาะ
เออ
ใครอยู่ซะบัดน่ะมาบัดหน้าว่าสิได้กินอยู่ <laughs>
ทำบักกับบักต้นดูเลย
มีมีจักต้นค่ะ
ต้นเดียว
มีต้นเดียว
อืม
เลย แล้วก็ต้นดูฮะ
อืมบัก
ต้นเดียวบ่ให้บัก
บักบักต้นดู
ยังไม่ได้กิน
ต้นเดียวแล้วกินหมากมันเนาะ
แม่นแหละ
เลย
เธอจะได้กินเนาะ
อืม
โอ้เธอจะได้กิน
นี่ก็เพิ่นกินคู่มื้อเด้
อันนี้มันเป็นเป็นคู่ปีวะนะ
อันนี้ฮะ ยาดีเด้อนี่เด้อ
ดียัง
ปากมิน <laughs> เอาลองมองแม่เนาะ
มีปากวินบ่
กินลงไปก็มีกินปากเลย
ทวนทวน
มันจะมาอยู่ที่ขนมแฮกเฮา
มี
มีแบบเออใครไม่ขนมแฮกอะ
อืมแซ่บแท้นี่พ่อแม่พี่น้องเลยมาเด้อ
อืม มื้อก่อนนั่นก็พากันกินแกงหน่อไม้อยู่นี่มื้อนั้นเนาะ
อืม
มื้อนี้พากินตำบักเดือตำหัวเชียงไคกับบักเดือพี่เนาะ ลองก่อน น้องปลาช่างบ่อยากให้นางนะ
บ่บ่มา
หันหลังเลย
อืม
อืม
มักบ่มักก็อวยหน้าเขามากกว่าเฮ้ย
เนาะเฮ้ยเห็นยังแนวนี้เนาะ
บ่แล้วยันอื่นน้ำลายนำเลย
เฮ็ดอื่นน้ำลายนำบ่
ก็อยากว่า
หืม
อืม
เจ้าคุยเบิดหน่วยสิบ่
เออเนี่ยมันได้ว่า
เจ้าบ่หา
หึ
อ่ะเจ้าคือ
เอาขอกัดยางมันออกเด้
ยำ อืม
ตัดอันคั่วมันออกเลยสะบัว
ป้าจากที่แม่นเพชรบางทีจากที่แม่นเพชรหูสิงไข่ป่านนี้เด้อ
ใส่พริกจังหมากนะ
นับบ่ถ้วน
อายุเฮาใช่ไหม
นาบ่ทวด อ่าเจ้า
ตามอายุบ่
อืม
อันนี้ก็เหมือนคนจ้ะ อืม
แซ่บนะ
บ่อันนี้ว่าหมักน้อยสมุกเลย
อืม
มือเราให้ข่อยนะมันใช่
มักงามบ่
ไม่ใหญ่บ่ บ่นี่พอดีกินเนาะ
อืมแต่ว่าสุกแล้วก็มีเนาะมวย
คนนี้ยำแตกเอ้ย
โดย
อือ
น้องปลาเป็นหยังก็ช่วงนี้หึคือมาในน้ำแบบบทเสานะบ่แม่นมื้อนี้นะ
คือเงียบแท้บ่
เป็นหลายมื้อแล้วเบิ่ง ไว้ละ เป็นหยังเนี่ย
บ่มี
มี
โอ้ยตอนประเดะ
เป็นจังได แซ่บ เปิดเผยสะบัวกัน ตาย
สิบพันสิบพันสิบพัน
เป็นจังไดล่ะ เมื่อได้รับข่าวดี แม่ได้ไปหาหมอ
ดีใจ
คุยวัดผัวเลยสาวไร
ความ เดี๋ยว ความหวังทั้งครอบครัวได้ได้เนาะ
โดย
ความหวังครอบครัวที่ว่า เห็นแม่ทรมานมาหลายปีแล้วนางเนาะ
โดย
หกปีบ่อยละ
หกปี
อืม เราอ่ะกินมาได้แล้วก็ยังมีอันนี้ตามให้เนาะ
คือแบบตำเหินไข่อย่างนี้แม่จะต้องบ่ได้เลยแม่นบ่
โดย
อืม
แต่นี่แม่เป็นคนตำ หวาน
เรากินบ่ได้แล้วยังตำมาสู่กินเนาะ อ๋อมีน้ำใจได้แล้วก็
อ้าว จังไดก็จะภาวนาช่วยกันเนาะให้ลุล่วงไปด้วยดีได้รับข่าวดีเข้ามานะก็ได้ ให้เพิ่นดีเพิ่นเศร้าไปนี่ล่ะเอ้ย
โดย
แม่น
โดย
แม่นี่อายุจักปีแล้วลูก
ประมาณสี่สิบปลาย
ฮะ
อืม
พี่แม่นาง
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อสาวแก้ว ห้าสิบบ่ห้าสิบปลายบ่
สี่สิบ
สี่สิบ
โดยแต่ปลายมันคือว่าเท่าไหร่
อืม โอ้
เพิ่นก็ยังหนุ่มๆเนาะ
พี่แม่มันเดือ
มาไหม
มาเด้อสาวแก้ว
แซ่บปะ แซ่บ
แซ่บเลย ตำหอยไข่เต็มถ้วยสิเบิดแล้วน่ะ
แซ่บทำไดแล้วบ่
พี่แก้วมานั่งพี่ก็ได้
แซ่บๆได้ตำหอยไข่เต็มถ้วยจนสิเบิด
มานั่งข้างนี้ขอยาเลย
ยาอะไรสะบัว
ยาอะไร
ว่าบ่แซ่บจักเกิดเป็นยาไว้
บอกขอกินใจลง
เพราะว่าน้องปลาคือบ่กินค่ะ
จัก
น้องปลาบ่น้องปลาบ่อยาก
ข้างกันนึงหาเครียดให้นี่
เราเครียดให้ข่อยอ่ะเตะกระป๋องให้
ใส่เคลียร์เคลียร์ ชิมมันกันเด้อสบายดีเด้อซีบ่ถูกคนอืม
หน่อย
ปิดกำเผือกเลยค่ะก็ มันก็เป็นยังสิเบิด
แปลกแปลกนัวฉันเนาะ
อืม
อืมอ่ะ
อืม
อืมเผ็ดเนาะสมุก
ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขออนุญาตกินก่อนเด้อสักคราวหนึ่งเนาะมาสะบัวคอยหาเจ้านายปิดกล้องคอยนะอ้าวกินสร้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่อิ่มพ่อแม่พี่
เลย อืมกิน
อะไร
น้องเอ้ย
เฮ้อ
เกือบจับตัวนี้
โอ้ยตาย
เฮ้ยมียังนะ
อ้าว
บ่งบ่
บ่เหลือหยัง
เออบ่งปีกตัวน้อยอยู่เทิงก็มีแล้วมี
ฮะ
ยืมกกขามในบ่งปีก
อยู่ในกกขามบ่สรุปแล้วนะ
แม่
ป้า
ตัวนี้นะจ้ะ
ดีแต่บ่ตกใส่หัว
เออ
ข่อยเบิ่งคักแล้วข้อยว่าสิได้ยินอันตั้งถิ่นฐานมาเด้อเด้อโตเตียงเฮานี่เนาะบ่ไหวแล้วข่อยแบบนี้
ข้อยว่าย้าน ย้านได้ย้ายที่อยู่
ข่อยย้านเป็นหัวใจวายตายเนาะถ้าสมมุติข่อยอยู่ผู้เดียวเนาะ
ข้อยย้านได้อยู่
อ่าอย่าอย่าน้องหมออย่าอย่า
ฮะ บ่งหลายเนาะ
อย่าไปหามันเอาเดี๋ยวมากระเตะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
<laughs>
อ่าเป็นจังไดล่ะอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวสิถามหน่อยหนึงอืมอ่ะขอบมกขอบใจหลายๆเด้ออีหลาคนงามเอ้ยเนาะตำอันเมียงเมืองเดือมาสู่กิน
ยังยังกับบ่เรือมานั่งพี่นะ โดย นี่ล่ะคนงาม
โอ้ยังมาเนี่ย
ยัง บ่แม่นห้องแม่นหยังดอก
โอ้ เจ้าก็อย่าหาเฮเขาเป็นผู้แสบผู้สาวเขายังบ่ชินเคยมือ
ว้า
ตายห่าบาด
นึกว่าบ้งอะไรแบบ
นำเลยนะกินเนี่ย
ลองใจลองใจว่าสินี่คะแนนไปสิเฉยๆหั้นนะ
เนย เนยอืมบ่ได้
โอ้บ่ได้ดอก
บ่เป็นหยัง
ดอกว่าซั่น
เดี๋ยวคันนี้
อ่าสมบัติส่งมาดุนเนาะมีโฉหอยข้างอีก
เอาน้องปลาไปใส่นะ
แล้วเจ้าจะท่วงได้ค่ะว่ามามื้อหน้าบ่ได้เห็นได้ดึงออกได้นี่
ดึกถิ่มเนาะ
บ่
เหลือใจเนาะ
บ่ดึง บ่ดึงอยู่นี่
เออเฮ้ยว่าหยอกซื่อๆได้ล่ะเด้อเนาะ
โดย
เออ
อิ่มคักบ่กิน
อืมเป็นจั่งใดเนาะเฮ้ย
อิ่ม แซ่บ
ข้อยอ่า
แซ่บอยู่บ่
มาสองสามมื้อนี่เป็นจั่งใดน้องมวยข้อยสังเกตน้องปลาจักเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ข้อยอ่านใจเลาบ่ออกเนาะ
แม่น
บ่รู้
จักเป็นจั่งใด
เวลาเราอยู่ผู้เดียวบางทีเราก็ร้องเพลงก็แบบเวลาพวกเจ้ามาแล้วก็จักเป็นอิหยัง
ข้อยมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เข้ามาในในในทางช่องข้อยเนาะ
อือ
เห็นเขาบอกว่าน้องปลานี่ อันปะไว้ผู้เดียวบ่ได้เขาบอกซี้
เอ้าเป็น
โอ้
ย้านเป็นย้านเป็นโรคซึมเศร้า
ดีบัดนี้ เอ้า
อ๋อ
อืม
คือสร้างว่าแบบนั้น
บัดอยากบัดอยากคิดแบบอยากเศร้าก็เศร้าสิบ่
บ่ แม่นแล้วก็กับอีกอย่างก็ช่วงที่ผ่านมานี่ก็ปัญหาเนาะเกี่ยวกับอันทางครอบครัวเพิ่นก็เข้ามาเนาะช่วงนั้นเนาะก็เกี่ยวกับระบอระบาวแหน่นั่นนี่แหน่พ่อแม่พี่น้องกับบัดนี้อ่ะ
ย้านเพิ่นคิดหลายเนาะ
คือน้องปลานี่คันสิว่าแล้วก็หัวเดียวกระเทียมลีบเนาะอืมก็แม่นอยู่พี่น้องก็แต่ว่า
อืม
อ่าเพิ่นก็เป็นครอบครัวของเพิ่นแม่นบ่บัดนี้อ้ายเอื้อยพี่น้องก็บ่มีอิหยังประมาณนี้นะแล้วก็
โดย อืม
บัดตัดภาพมาทางนี้ก็เป็นลาวบ่าวเนาะบัดนี้ก็พอนั่นก็มีแบบอิหยังเกี่ยวกับลาวบ่าวเนาะ
เกี่ยวกับทางละบ่าวกับละไพ่
อืม
เนาะ
โดยบัดนี้กลับกลายเป็นมาอ่าจักสิว่าจั่งใดอยู่ผู้เดียวบัดนี้ก็แม่นอยู่อันทางพ่อเฒ่าเนาะมันก็สิว่าจั่งใดพ่อแม่เราก็บ่มีเนาะ
พ่อเฒ่ากับแบบพ่อเฒ่าแบบน้องน้องของแม่เฒ่า
โดยบ่แม่นพ่อเฒ่าแบบพ่อของแม่เนาะ
บ่แม่นแม่เฒ่าเราจะสินั่นเนาะแม่น
โดยอ่า เอฟ ซี ก็เป็นห่วงอยู่เพิ่นบอกว่าอั่นอย่าปล่อยให้น้องปลาอยู่ผู้เดียวเด้อว่าซั้นเนาะ
อืม
ก็ย้านย้านเพิ่นอ่าเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเบิ่ง
โดย
ตามที่ทางสาวมุกดาอ่าสังเกตอ่าที่ผ่านมาเนาะก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายเลยเนาะว่าเกี่ยวกับน้องปลาว่าเพิ่นเป็นหยังช่วงนี้คือแบบ
อืม บ่คือเก่า
อ่าเงียบๆเหงาๆแล้วก็บ่คือเก่าบ่ร่าเริงคือเก่าแบบมาในนามแบบบ่ซึ้งหลายเนาะ
อืม โดย
อ่าแตกต่างกับน้องมวยหั้นนะอิหยังเพิ่นเปรียบเทียบมาจั่งซี้นะแต่ว่าทางเรานี่ก็ก็รู้อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ซึ้งอยู่ก็บ่แม่นสิว่าแต่ในกล้องหลังกล้องก็เป็นคือกันเนาะ
อืม โดย
เราก็ว่ามีโอกาสก็ว่าอยากถามทางน้องเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะว่าช่วงนี้มีปัญหาหยังบ่
โอ้ ไปไปแลกง่วงแล้วแป๊บนึง
อืม
อ้าวก็อย่าดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีเวลาหรือว่านะเราก็สิได้ลองถามเบิ่งน้องเพิ่นว่าช่วงนี้มีปัญหาหยังบ่เนาะหรือเป็นแบบใด
เนาะยันว่าน้องเพิ่นมีความในใจแล้วบ่กล้าอ่า
โดย
เว้าออกเนาะ
เพราะว่าบางคนเราอ่าอาจสิคิดแบบว่าหนึ่งมาก็บ่รู้ว่าสิปรึกษานำไผเนาะเก็บความรู้สึกไว้ในคนเดียวไว้ผู้เดียวแบบซี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย อืม
ก็อาจจะไปส่วนนี้บ่ก็สิลองลองเบิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ลองลองถามลองเบิ่งเนาะ
เพราะช่วงนี้ทางเราได้เข้ามาถ่ายทำก็แปลกหลายอยู่เนาะ
สังเกตเบิ่งหลายหลายมื้อเลยนะ
โดย
น้องเพิ่นก็บ่ค่อยบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยปากแบบซึมๆแบบเศร้าๆแบบหนึ่งอะเนาะ
น้องก็มีแต่ซึมๆบ่
โดยไปซะบัดนี้ก็อ่ะกินอิ่มหนำสำราญเนาะ
กินอิ่มแหละ
แม่น
ก็ผู้ทางน้องมวยก็ไปแล้วว่าฟ้าวนำงัวจักไปทางใดแล้วงัวเพิ่นก็
งัว อืม
ไปย้ายงัวบ่
กินข้าวจักสิได้งัวบ่
โดยอ่ะซะโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายอัปเดตภาคส่วนทางเรือนซานน้องปลาแล้วก็กินส้มกินแซวเนาะ
แม่งัวบ่ โดย
เว้านัวหัวม่วนกันไปพอบ่ได้ซีเรียสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดแต่คอนเทนต์เก่าๆเดิมๆก็
<laughs>
เอฟ ซี ก็คือว่าหั้นแหละเนาะเบิ่งอันเก่าเพิ่นก็เบื่อ
เบื่อ เบื่อ
แต่ทางเราก็สิว่าจั่งใดเราก็ต้องได้มาเนาะมันเป็นหน้าที่ของเราเนาะ
แม่นแม่น ก็มาเยี่ยมมายามแล้วก็ท่าอัปเดตนั่นแหละเฮาก็ได้
โดย โดย
หน้าที่เฮ็ดได้
อ่ะจั่งใดก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันเนาะโดยไปซะลาก่อนเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ลาพร้อมกับสาวไลเด้อเด้ออ่ะสบายดีเด้อทางสาวไลเนาะโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุคนเด้อ
อ่าสำบายดีเด้ อสำบายดี